เมียก็ไม่ตีหัว
ไม่แน่วันนี้ยังไม่คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เมื่อคืนเออ
คุยกันเลย คลิปนี้ก็ยังไม่ได้เคยได้ดูเลยนี่วันครั้งแรกเลยนะนี่
เออ
ตกใจเลย
เดี๋ยวขอพี่ชัดสักท่อนได้ไหม เอาเพลงอะไรก็ได้ที่พี่ชัดชอบที่สุดอะ
จริงเหรอเอาอย่างนี้เหรอ
เอาเลยพี่
แผลก็ยังไม่หายนะครับแต่อาจเสียงยังไม่ดีเท่าไหร่ พอครับข้างในก็ยังระบมอยู่
อืม
เอาเลยนะ
ครับผม
ทบทวนความคิดวันที่ชีวิตต้องไม่เหลือใคร เจ็บปวดเกินไปกับเรื่องร้ายๆที่ใจต้องพบเจอ กบเกลื่อนเอาไว้ข้างในรอยยิ้ม แท้ที่จริงน้ำตาล้นเอ่อ เหมือนว่าใจ ทลายไม่มีชิ้นดี
โอ้ยพี่เจ็บ นี่เลยนะเนี่ย นี่ก็แตกใช่ไหมตรงนี้ก็แตก
สาวอยู่
อ๋อตรงนี้อันนี้ก็แผลยาวมาเลย
ไม่รู้อะไรโดนยับเลยนี่โดนลายทุกวีทุกลาย
อ่า
ลายนี้เยอะ
ขาแขนโดนไหม
ไม่มี
อ๋อไม่โดน ขอลูกทุ่งสักเพลงได้ไหมพี่ เอาเพลงเมื่อคืนอ่ะ
มีเพลงเมื่อคืนเหรอครับ
ใช่ครับเพลงอะไรที่พี่ชัดร้องเมื่อคืนอ่ะ
จำได้ไหมครับ ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอ้ายไหว สั่น ที่แยกจากกัน ต้องน้องบอกเลิกกันสะอาลา บ่ลิตนอ้ายบ่อ้อน้องลา หูบ่ว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บ จนเกือบตาย พอแล้วครับเจ็บข้างในเจ็บข้างในเจ็บมากเลยตอนนี้ยังไม่หายดีพออยู่ ถ้า มีโอกาส ก็อยากจะเดินตามฝันของตัวเอง
ครับ
ขอบคุณทุกช่องรายการที่ เอาผมไปนำเสนอ
อืม
เพื่อ จะเดินตามฝันของตัวเองใช่ครับ
อยากจะตามความฝันใช่ไหมพี่ อืม
นิดนึง
อืมคือตัวเองก็มีความฝันอยู่แล้วใช่ไหมพี่ที่อยากจะ
ถึง เป็นจริงไม่เป็นจริงก็ช่างขอ
อ๋อ ที่อยากจะไปออกรายการอยากไปสานฝันตัวเอง
ครับผม
ถ้าเขาให้ไปพี่จะไปไหมเนี่ยพี่ชัด
ไป
อ่า แล้วพี่ฝึกร้องมาจากไหนพี่เสียงพี่ดีนะเนี่ย
ไม่เคยไปประกวด ทำในห้องน้ำก็ห้องน้ำบ้าง
อ๋อก็ร้อง
<laughs> ร้องทำ ร้องเพลงฟัง
อืม
เพลงไหนเนื้อหา เข้าท่าก็ร้อง
อ๋อแล้วต่อไปเนี่ยคิดว่าเราจะดื่มเหล้าอีกไหมเนี่ยพี่
คง ดื่มแต่ถ้าคงต้อง หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ดื่ม
อืมแล้วคิดว่าเราจะเมาแบบนี้ไหมเนี่ย
งานสำคัญสำคัญ พลาดหนักแล้วยับเยินเลยดูแล้ว
อืม
ไม่ไหวผมว่าอายุก็ป่านนี้แล้ว
เอาที่บอกว่าวันนั้นไปวันเกิดเพื่อนหรืออะไรอ่ะ
มันเกิดเพื่อน
คือปกติเราดื่มเป็นประจำไหม
ไม่
ไม่ดื่มเป็นประจำ
เลย นิดเดียวเอง
อืม อ๋อเราดื่มไปนิดเดียว
เหมื อนกับ โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเลย
อืม
เมาคนเดียวไหม
อืม
กลับบ้านไม่ไหวเลย ภาพตัดโอ้ตัดจริงปุ๊บเลยทีนึงโอ้โหไฟสองหน้าเต็มเลยไหม <laughs> อะไรวะ
เออนึกยังไงร้องเพลงให้กู้ภัยหรือให้ชาวบ้านก็ฟังไม่รู้ตัวเลยเหรอฮะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยกบเกลื่อนเอาไว้เฉยๆ
อ๋อคือเราเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วว่างั้น
ให้ แผลมันเป็นนะครับ ก็จะ
อืม
ถ้ามีโอกาสก็จะลองให้ฟังใหม่